อ๋อ auto มาหาเด้อนี่ นะนะ ไผกับไผ มากับย่า
สบายดี
อ้าว
เปิดขึ้นมานี่
นี่
บ่
นี่ นะ
เป็นนางข้าง
โอ้โห อันนี้สิ่งที่อยากจับก็คือกระเป๋า
<laughs> เอาไหม
บายจากกระเป๋าบ่
ใบใดจะมัก
จ้า
บ่อึดเด้อ ข้างนอกก็มีหลาย เออ อ๋อ เอาแต่ว่าขายเครื่องมาลูก ฮะ
นั่งได้
สบายดีป่าลุงนะ
สบายดีป่าลุงนะ
สบายดีป่าลุงนะลูก พ่อค้าน้อย
เด้อ
พ่อค้าน้อย สบายดีป่าลุงไว้
<laughs>
โอ้ย หยิกปากแม่
ตั้ง
เว้า ตั้ง เว้าเลยยุบปาก
ตั้ง
ตั้งบ่ได้กว่า
ฮะ โดย
เพิ่นว่า
เอา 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 นั่งเลย นั่งขายเครื่องบ่ ฮะ ฮะ เออ
ที่แรกนะแบบของเจ้าก็มีนะฮะ
ฮะ นวลกันซื่น โอ้ น่ะ นั่นน่ะ นะ ขายเครื่องเด้อ auto นี่ สวัสดี สวัสดีครับเด้อ พา auto มาห้างพี่น้องเอ้ย มาขายเครื่อง มาเลย หาเอาไหม เอาไหม หาเลย ได้หยังน้อเลย ได้หยังบ่อ้าย ส่งหรือเสื้อ ส่งบ่ ส่งหรือเสื้อ auto มันเห็นยัง คนเดียว
เออในแม่น่ะ หนังยังแว่นเลย
แม่ไปไสมิ
ไปเอาเสื้อ
เสื้อใส่
จักแล้วไปเอาโตเดียว เฮาคือสิบ่แม่นโตเดียว สบายดีปะลุง
หลานแก่ไปเท่านี้
มาซื้อหยังสาว
เลาะ
เลาะหยัง
กับอีวา ซื้อหยังก่อน
กระเป๋าเลย เอื้อยนี่บ่มีหยังดอก กระเป๋า
เจ้าบ่ฮ้อนบ่สาว
ฮ้อนแล้ว
อบผิว โอ้
หากะมาฮอดได้นี่
เอาหยังซอยเฮา
กัน
เอาหยังซอย
พาเขามา
<laughs> ฮ้านเฮาอยู่นี่แหละ
อยู่นี่
แม่น แม่น
บ่ บ่ กระเป๋างาม
ตัวใดสาว อันนี้ เบิ่งกด
ตัวใดนี่
300 ขายเจ้า
บังบ่เอาบ่กระเป๋านี่
ได้ยังบ่ ส่งบ่ ขาเขิงขายาวเลย เจออีหยัง ผ้าใบบ่
เกือบครบตัวนี้
โอ้ มันมีแบบนี้ งานหนาเด้ พู้น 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 ไผมา พู้น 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 ไปนี่ ไป
งามบ่ งามบ่
เลือกโลดสาว เบิ่งโลด
เดี๋ยวมื้อหน้าก็จะสิมาซื้อซอย
โดย โดย
นี่เฮ้ย ซื้ออยู่นี่ก็ได้นี่
มาซอยแน่
เบิ่งเอาอะ
ร้านนี้ได้นี่
ร้านฮิปนี่
แม่น แม่น โดย
มันได้
เห็นแต่อันเธอลงนี่นะ
ยูทูบบ่ เออ เฮาก็ถ่ายยูทูบนี่
ซื้อ
เอาโลด เฮาลดให้
ร้านมันกับร้านกล่องเดียวกันหั่น
กล่องเดียวกันบ่
กล่องเดียวกัน
<laughs> เดี๋ยวไว้มื้อหน้าก่อนสิพาเขามาเบิด
โดยพามาเบิ่งรถแล้วซะ
อืม
เดี๋ยวอะไรราคาพิเศษให้ลดราคาพิเศษให้
เอาไม่เคยเกิด
พูดก็ได้
เอาน้ำ150ก็ได้
น่ะเห็น
มันอันนี้มันบ่มีใส่ใหญ่บ่
ใช่ใหญ่บ่
สีอื่นบ่มีบ่
มีได้นี่สีดำ
มี เอาหาเบิ่งก็ดูฝั่งหน่อยไหมมี
ถ้าใส่สีเขียวเนี่ย
เออ
เกิดมาบ่เคยใส่เกิบสีนี้จักเทื่อ
ลองดูค่ะ
ลองเบิ่ง
ลองดูสีนี่
สีใหญ่
40บ่จ๊ะเบิ่งเห็นบ่
มันเป็นไปได้41โถอันนี้ก็ได้
อันนี้38
เออ
สีดำนี่เจ้า
40บ่
สีนี่สอง
เออสองสีน่ะ
สีก็40
สีนี่ อ่ะมันงามตรงที่เพชรนั่นแหละเฮ้ยประเทศนี้แหละก็เบิดความงาม ลองกันเด้อ
ลองโลด วางโลดมันเป็นยังไงวางหลุมก็ได้เป็นยัง
อันนี้40บ่
แม่น40
ใหญ่สุดแล้ว ก็สิบ่มีสีดำสีดำ
สีดำเลย
สีใส่แต่สีดำ
สีดำมันงาม
เงินกี่เท่าไรเนี่ยนะ
เอาน้ำแสนกี่ก็ได้
แบบนี้ไปก่อนมันสิใส่ได้
ลอง
มันแบบ
เจ้าคายอย่างเจ้าใส่อย่าง
ขายขนมแหละเราออกมากับมันนี่นะ ภายในบ้านเฮาหั้นแล้ว มันสิบ่หมุนแต่สีดำนี่บ่มีแต่สีมิ้นกับสีดำนี่
แม่นเลย
40แล้ว
แม่น40ได้บ่
คือมันบ่มีทรงแบบมีสนบ่ แบบทรงแบบมีสนบ่มีบ่
เออ
แบบมีสน
นี่ฮะมึงดูเอาเบอร์ใหญ่ๆแบบมีส่วนแบบนี้ยังไงนี่
บ่แม่นทรงแบบย่างแบบนี้แล้ว
โอ้มี
บ่มีบ่
ที่พ่อ
ตัวนี้เบอร์ยัง
40
สูงคนเนาะ
สูงคนก็สูงกว่าแฮง
เออ
มันไปใส่สูงอีก
เดี๋ยวผลิตเนาะ
พอดีเลยราคาเลยเด้
อืม
มันไปใส่เลยอีหลอน มาขายขนมให้มันแล้วมันก็ช่วยมา
ไปหลังไป
มาเลย ชิ้นก็งาม
งามอยู่แต่ฮะใส่
เปิดแล้วก็เต้นก็คือมันจะเป็นผู้ชาย อ้าวมันจะเป็นบาทในโทรศัพท์ก็มีก็เบิ่ง เขียนเข้าไป
เห็ดตีเจ็บกับเป็น
งามเลย งามมันเห็นเหลือง
โอ้ยที่เขาก็ยังบ่ได้ไปตีเต้นผู้เดียว
ซ้ำ
บัดไปเขาพอบ่ได้ไปนำเฮาก็เลยเฮาไปเองเฮาได้เฮาพาได้เต้น
เบอร์น้อยจังหวะ
บ่ว่าเป็นสีก็งาม
เพิ่นน่ะบ่ได้เต้นได้หมดรุ่นแม่ใหญ่
ช่วงแบบนี้มีแบบเดียวนี้
นี่
มีแบบอื่นนะ บ่เอาบ่
บ่เพิ่นว่า รอบหน้าเพิ่น เพิ่นว่าบ่เอารอบหน้าเพิ่นว่า เห็นค่ามาซื้อ
มันพาแต่เขาแล้วมาซื้อ
เออตัวเองบ่ซื้อ
มันก็บ่มีสีอื่นนะ
เบิ่งกันแล้วเหรอสาวส่งมาเปิดรถ นี่ครบเบอร์เหรอ
นะ
ได้ยัง
ยัง
ว่าอีอันมันตีนมันใหญ่
เอาก็นั่นแหละตีนกูมันใหญ่แล้ว
บ่ได้ขายแต่ขนาดนั้นน่ะบ่ได้ใส่
กูยังว่าอยู่เกิมนะเพื่อที่ได้ตีนกูเราบ่ได้ง่ายเลย
ไอ้ตีนคาสอง มันสิดาว
สีดำหั่นเหรอ
กูสิใส่แต่สีดำสี
ได้เอาไปถ่ายที่รถไปบ่
ไปโหลดไปถ่ายโหลด ยังบ่ได้ได้ยังอยู่ได้นี่
น้อยที่
บอกเขามันใส่แล้วมันใหญ่ใส่แล้วมันน้อย
โอ้หน่อยจังไปแล้วมันเขาอย่างมันยาก
โอ้ยมันบ่ล้มมึงอย่าญาด
ก็นั่นแล้วแต่กุ้มอย่างงันแหละกูจึงยอมกูอยากได้
มันบ่มีเบอร์ใหญ่บ่
มีเบอร์ลม
ตัวนี้เดียว
บัดซาหล่อมาตั้งต่อตีนสัตว์
40แล้วมันบ่ได้ มันก็40ถ้า41อันนี้นะมี41ได้นี่นะใส่ตีน
41ว่ะ
มันใส่ไปแล้วมันหา
ตีนเหนื่อยนะคนตีนใหญ่นี่ช่วย
ไปแล้วพี่น้องลาแล้ว ไป มี41บ่ว่าเกิดนะมีผู้หญิง
แบบใด
เห็นอยู่ได้เห็นได้
รุ่นได้ก็ได้เป็น41นะ
ปกติมันหอดแต่40เกิดมัน
เส้นพันเวอร์ยังพอรีบยังบ่ได้ใส่เกิบ
บ่มีได้